อุ๊ย พลอย ภรรยากัน โผล่งานแต่งมิ้นท์ ณัฐวรา ตัดผมใหม่จำแทบไม่ได้ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงคนสวย มิ้นท์ ณัฐวรา ที่ล่าสุดนะคะ ควงแขนเจ้าบ่าวเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าอบอุ่นและโรแมนติกสุดๆ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความยินดีของเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ แต่ไฮไลท์ที่ทำเอาชาวเน็ตและแขกในงานต้องเหลียวหลัง ไม่ใช่แค่ความสวยของเจ้าสาวเท่านั้นนะจ๊ะ แต่เป็นแก๊งเพื่อนเจ้าสาวที่ขนทัพตัวแม่มาแบบ full team นำทีมโดย หยาดทิพย์ ราชปาน เนยโชติกา เบนซ์ปุณยาพร เรียกว่าแต่ละคนสวยกินกันไม่ลงจริงๆค่ะ แต่ที่พีคที่สุดและทำเอาหลายคนต้องขยี้ตาดูอีกรอบ คือการปรากฏตัวของพลอยอัยดา ศรีภรรยาคนสวยของพิธีกรหนุ่มกันกันตถาวรนั่นเอง บอกเลยค่ะว่างานนี้แม่พลอยทำถึงมาก เพราะมาในลุคใหม่ผมสั้นเปลี่ยนสไตล์จากสาวหวานเป็นสาวมั่นสุดสดใส ที่สำคัญคือหน้าเด็กเวอร์ หน้าเด็กจนงงว่านี่คือคุณแม่ลูกสองจริงหรอ นึกว่าน้องสาววัยใสเพิ่งเรียนจบ ลุคนี้นะคะคือ damage แรงมาก สดใสออร่าพุ่ง จนหลายคนทักเป็นเสียงเดียวกันว่าจำแทบไม่ได้ นึกว่าดาราหน้าใหม่ที่ไหนมาร่วมแก๊งเพื่อนสาวค่ะ งานนี้นะคะต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าแม่พลอยขโมยซีนความหน้าเด็กไปเต็มๆ สงสัยป๊าป๊ากันต้องแอบห่วงแน่ๆ สวยกระชากวัยขนาดนี้ ใครยังไม่เห็นรูปไปส่องด่วนค่ะ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะซีส